มหกรรมการศึกษาครั้งยิ่งใหญ่เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ กับงาน One Stop Open House สองพันยี่สิบสี่ ขนทัพมหาวิทยาลัยทั่วประเทศมารวมไว้ในที่เดียวค่ะ พร้อมให้คำปรึกษานักเรียนนักศึกษาให้ได้ค้นพบตัวเอง เตรียมตัวเข้าสู่โลกของการทำงานอย่างมั่นใจ นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว เป็นประธานเปิดงาน One Stop Open House สองพันยี่สิบสี่ งานมหกรรมการศึกษาที่รวมมหาวิทยาลัยจากทั่วประเทศไว้ในที่เดียว ภายใต้แนวคิด อนาคตของคุณเริ่มต้นที่นี่ การศึกษายุคใหม่เพื่ออาชีพในฝัน โดยนางสาวสุภมาศกล่าวว่า โลกในยุคดิจิทัลและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้การศึกษาไม่ใช่แค่การเรียนรู้ในห้องเรียนอีกต่อไป แต่เป็นการเตรียมพร้อมเยาวชน ให้สามารถรับมือกับอาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้นในอนาคต งาน One Stop Open House สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงนิทรรศการด้านการศึกษา แต่เป็นพื้นที่ที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และมอบโอกาสให้กับเยาวชนไทยได้ค้นพบตัวเอง เข้าใจเส้นทางการศึกษา และเตรียมตัวเข้าสู่โลกการทำงานได้อย่างมั่นใจ ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้จนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮอลล์ หนึ่งถึงสอง ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
แต่ว่าแค่เรื่องของการเข้ามหาลัยอย่างเดียวคงไม่พอ เพราะจริงๆแล้วจุดหมายของน้องก็คือเข้าแล้วต้องออก ออกก็คือเรียนจบ เมื่อเรียนจบแล้วก็ต้องมีอาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จึงได้มีอีกโซนหนึ่งคือเรื่องของอาชีพในอนาคต มาให้น้องดูด้วยว่าเมื่อน้องเรียนจบแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยน้องจะไปทำอะไรได้บ้าง มีอาชีพอะไรได้บ้าง ขณะเดียวกัน ถ้าน้องสนใจอาชีพไหนน้องก็ไปดูที่อาชีพก่อน แล้วก็กลับมาดูที่มหาลัยได้ว่าเอ๊ะแล้วมีที่ไหนที่สอนบ้างนะคะ รวมทั้งสำหรับน้องและผู้ปกครองที่มีทรัพยากรน้อยนะคะ เอ่ออาจจะคิดว่าตนเองไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนมหาลัยแต่จริงๆแล้ว เราก็ มีทุนการศึกษาให้จริงๆแล้วทุกมหาลัยนะคะ